วันนี้ลูคัสจะไปเที่ยว Dream World
นี่ก็เย็น
สัมผัสน้ำแข็งสัมผัสหิมะดิ นี่ <laughs> ก่อนที่จะเริ่มรีบปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะกำลังจะออกเดินทางเดี๋ยวลูคัสกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ดรีมเวิลด์
บ๊ายบาย
ตอนนี้เก็บแรงไปเที่ยวดรีมเวิลด์ เหลืออีกสองกิโลเมตรก็จะถึงแล้ว แล้วก็จะมีเด็กรอขึ้น นี่ไง วันนี้จะเล่นอะไรบ้างครับ
สีเหลืองๆครับ
อะไรคือสีเหลืองๆ
ที่หมุนหมุนติ้วติ้ว
โอเคโอ้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน หนูเป็นดาราเลยวันนี้น่ะ เห็นไหม วันนี้หนูจะไปเที่ยวไหนเอาพูดดิ มาถึงดรีมเวิลด์กันแล้ว เมื่อกี้จอดรถอยู่ลานจอดรถครับ ตอนนี้ร้อนมากๆเลย ส่วนลูคัสก็ตื่นแล้ว พร้อมตะลุยกันหรือยังเด็กๆ นี่พี่คิวครับ พี่คิวก็มาดรีมเวิลด์ด้วยวันนี้ อันนี้พี่ปลาย มาเที่ยวอะไรนะ
ดีเวอร์
ดรีมเวิลด์ลูคัสพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วปรบมือแปะๆกับป้าหน่อยเร็ว ปรบมือแปะแปะ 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 เร็ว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 ปรบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะอาจจะเอากล้องอย่างเดียวเลย มือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ว้า
บัตรผ่านเป็นของผู้ใหญ่นะคะหกร้อยบาทสามท่านผู้ใหญ่หนึ่งท่านนะคะ ทั้งหมดสองพันหนึ่งร้อยบาทค่ะชำระเป็นเงินสดหรือ คิว อาร์ code คะ
เงินสดครับสองพันหนึ่งร้อย
สองพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ตัวบัตรหิมะอ่าบัตรเท่าไหร่อะครับ
ร้อย
ได้บัตรกันหรือยัง เดี๋ยวถือถือบัตรโชว์คนละใบหน่อยแล้ว แจกบัตรแจกบัตรแจกบัตรถือโชว์ถ่ายรูปหน่อยอ่ะโชว์บัตรหน่อยเร็ว
มาเข้ามันไป
โอเค อ่ะเดินไปเลยอ่ะยิงฟันดิ อู้ฟันไม่มี อันนั้นคืออะไร ลูกโลกดรีมเวิลด์ นู่นน่ะไดโนเสาร์นะเห็นเปล่าอู้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันคืออะไร มันคือไดโนเสาร์ระวังมันกัดนะ ระวังมันกัดนะ เห็นเพื่อนแล้ว เห็นเพื่อนแล้ว เพื่อนนั่งอื้ออยู่
เอาพี่ปาย พี่น่ะชอบแกล้งเพื่อนพี่ปาย
มามามา แดดแดดมาเข้าไปดูบ้านยักษ์ไหม อันนี้จะเป็นทางข้ามทางเดินแต่ว่ามีรถไฟผ่านเราก็ต้องหยุดให้รถไฟไปก่อน อันนี้ลูคัสจะมาดูอะไรครับ ลูคัสจะมาดูบ้าน บ้านยักษ์โอ้เดินเข้าไปเลย มันมีอะไรบ้าง โอ้ ยักษ์นอนอยู่ พี่คิวน้าฝากถือหน่อยอ่าลูคัสลูคัสดูลูคัสดูยักษ์ยักษ์นอนอยู่เลยอ่ะอันนี้คืออะไร เข้าไปได้เปล่าอันนี้คือกระบองยักษ์นะอย่าไปยุ่งนี่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยดูเสื้อผ้ายักษ์ดิยักษ์นอนกลนอยู่นี่คืออะไร
อันนี้เตียงของยักษ์
เตียงเตียงของยักษ์อุ้ยมีรอยเท้าด้วยมีรอยเท้ายักษ์ด้วยเนี่ย โอ้ไหนมีอะไรอีกอ่ะมีกุญแจอันนี้กุญแจยักษ์อันนี้อะไร อันนี้ปล่องไฟยักษ์นะเนี่ยโอ้ใหญ่มากๆเลยมันเป็นหีบสมบัติของยักษ์ ใช่เป็นหีบสมบัติของยักษ์ ระวังนะอ่าโอเคมีแค่นี้แต่ของเล่นอีกเยอะเฮ้ยมีแมลงสาบยักษ์ด้วยเห็นปะ ใช่แมลงสาบตัวเบ้อเร่อเลยอันนี้มันไม่ใช่สไลเดอร์มันเป็นชีสยักษ์เนี่ยเห็นปะ มันเป็นชีสชีสแล้วก็ ผลไม้นี่น่ะ
อันนี้มะละกอ
มะละกอไปแล้วนะไปที่อื่นต่อเร็วอันนี้ไข่ไข่ทองคำ ไข่ทองคำนั่นครัวยักษ์นะเนี่ย โอ้ยไม้กวาดยักษ์มา ออกมาแล้วบ้านยักษ์ออกมาแล้วบ้านยักษ์เป็นไงบ้างบอกรีวิวหน่อยเร็ว
ใหญ่มาก
ใหญ่มากมีแต่ของใหญ่
โหมีเจ้าของใหญ่ๆยักษ์มันทำอะไรอยู่
แล้วเจอยักษ์ไหมลูก
ยักษ์มันหลับอยู่โอเคครับเดี๋ยวไปจุดอื่นกันต่อครับ อ่าจบรอบแล้ว เป็นไงบ้าง
รู้สึก ตอนตอนมันห้อยหัวลงมาแบบเหมือนมันจะหลุด
เหมือนมันจะหลุดอะไรหลุดสติหลุด
ไม่ตัวมันไหลลงมา
โอ้ โอเคเดี๋ยวไปเล่นตัวอื่นกัน
ไงเลย
อันนี้โยนโยนห่วง
ดูไหมคะโยนลงห่วงแบบนี้ได้เลยค่ะ
เออจะเข้าบ้านผีสิงนะ หนูรอดูอยู่ที่วิดีโอแล้วกันโอเคไหมครับ เพราะว่ากลัวหนูตกใจ เข้าปราสาทผีสิงกัน
ตกใจกับมันเมื่อกี้มากมาก
เอออุ้ยมีแดคิวล่าด้วยนะมีแม่มดด้วยนะ ตรงนี้เขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ โอ้ มันผี กลัวเบอร์ จ้าเอ๋ เอ้ายืนฉี่ลูคัสจะยืนฉี่ ลูคัสจะยืนฉี่แล้วก็มีคนมามองด้วยเออเขามองไม่เห็นเรานะเนี่ย ทำท่าฉี่หน่อยเร็ว อ่า แม่เห็นไหม เอ้ามองไม่เห็นมองไม่เห็นหนูเลยมันเป็นกระจกข้างนอกไง ห้องน้ำซีทู เราไปเมืองหิมะกันดีกว่าอ่าเดี๋ยวดูน้ำมันจะสาดมาตรงนี้ เขารออยู่แล้วมันจะมีเรือลงมาเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีเรือลงมา มาแล้วโอ้
โอ้ โห
ไปไปกันต่อเลย อันนี้จะเป็นวิหกสายฟ้าโน่นวิหกสายฟ้า เวียนหัวนะตัวนี้เพราะว่าหมุนหมุนหมุนอยู่กับพี่อ่ะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอตอนนี้เราจะเข้าไปสู่เมืองหิมะครับ เข้ามาเลย ลูคัสจะได้เข้าเมืองหิมะแล้วนะครับเมืองหิมะเย็นๆเลยไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นอยู่ที่ประเทศไทยก็มีหิมะเหมือนกัน นี่สโนว์ทาวน์ เย็นจังเลย
เย็นจังเลย
เราเดินผ่านแล้วเราก็ออกไปเลยไง
ใช่ใช่มามานี่ก่อนมาเอาลูกออกมาก่อนมาเอาลูกออกมาก่อน
หุยลูคัสเห็นเมืองหิมะแล้ว
เพื่อนนั้นไหม
ว้า
ไม่เสือเดอร์นั้น
เล่นได้เลยครับ มีเมืองหิมะด้วยโอ้ สุดยอดเลย ลูคัสไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้ามาได้ไหมอ่ะผม
ซูเปอร์วีซ่าไหมคะ
อ่า เนี่ยแค่แค่แค่ส่งตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมกลับเข้าไปเนี่ยคนหนึ่ง
ถ้าลูกค้าออกจากประตูนี้เราก็เข้ามา เดี๋ยวถ้างั้นจะรออยู่นี่
อ่ะอยู่กับแม่ก่อนนะ เดี๋ยวป้ากลับมานะครับแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อ ขอโทษด้วยนะคะ
ครับไม่เป็นไรเมื่อกี้เอาลูคัสไปส่งเพราะว่า ลูคัสไม่ไหว ตอนนี้ค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้อยู่เมืองหิมะครับ เด็กๆกำลังเล่นอยู่เลยมีพี่คิวกับพี่ปาเฮ้ยพี่คิว
ไปเล่นนะนะ
มานี่มา มานี่มา
ต้องไปอ้อมอ้อมมันลื่นมาก
มาเดินมาเร็วเดินมาตรงนี้เร็ว ครับ มาแล้ว มาดูช้างแมมมอสเร็ว มาดูช้างแมมมอสช้างแมมมอส นี่ช้างแมมมอสตัวโตโตน่ะ
เขา ให้เล่นได้แค่รอบเดียว
ใช่ อ่ะดูหมีดูหมี เย็นไหม
นี้ก็เย็บ
สัมผัสน้ำแข็งสัมผัสหิมะดิ นี่ <laughs>
ไม่น่าจับเลย ไม่น่าจับเลย
ช้างลอดท้องช้างเร็ว ไปลอดท้องช้างเร็ว กวางเรนเดียร์ ไปเข้าไปข้างในแล้วก็ออกไปแล้วไป เข้าไปข้างในแล้วก็ออกออกไปเล่นของเล่นต่อไป อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ้ย
อ้าวนี่ไงมันมีมืออยู่ต้องบ๊ายบายดิอ่ะหนึ่งสองสาม ยิ้ม โอเคออกมา เข้าไปแล้วก็ออกมา อันนี้เป็นบ้านหิมะ
เมื่อกี้หนูมาเล่นอันนี้กันใช่ไหม
เห็นแล้วก็วิ่งหัว
พี่จับสองมือสิลูก พายไปเลยพายตก <laughs> อ๋อ มันมีแค่ช่องนี้ อันนี้เด็กเกิน อันนี้ก็โตเกิน เจ้เล่นได้คนเดียว เจ้ไปถึงไหนแล้วหนู พายเรือมือเดียวก็เป็น หิ้วกระเป๋านะ อ้าวอยู่ไหนอยู่นี่ bye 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 นั่งเลยนั่งเลย แค่นี้ bye bye น้องนั่งดูน้องขึ้นไม่ได้พี่ก็ขึ้นไม่ได้
ข้างล่างจะเป็น ตอนนี้เราจะผ่านซุ้มเอ่ออินเดียแดง
อะไรวะเนี่ย ไม่ได้อันนี้ดีกว่า
มันเปียกไหมล่ะ
ไม่เปียกไม่เปียกเลย
เล่นน้ำไงเล่นน้ำมันนี้เยอะ วันนั้นคลองบ้านเราที่ไหนล่ะ
เล่นไหมคิวเล่นเปล่า โอเคไหม
เฮ้
อ่าเดี๋ยวคิวต่อไป หลังจากที่มาสวนสนุกแล้วเดินเยอะมากๆเลยเดินก็ไม่ทั่วแล้วหนูก็หิวน้ำกระหายน้ำมากๆเลยใช่ไหมครับนู่นพี่คิวไปถึงนู่นละ
ไม่เอาไม่เอา
นู่นนะหิวน้ำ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 
ไม่ได้กินเลยตรงนี้นะเล่นเลย
เดี๋ยวเราไปดูพี่คิวซิพี่คิวอยู่ไหนแล้ว เป็นไง
ไปคิว
<laughs> ไหนความรู้สึกเป็นไง
อย่างนี้แหละสุดยอดเลย
เกือบหัวใจวาย เกือบหัวใจวาย
วันนี้จะไป
แล้วนี่ก็เห็นเห็นตอนที่มันแข่งก็ร้องไห้
อ๋อเหรออ๋อหนูร้องไห้เหรอครับเฮ้ย
อ้าว
ใช่ป่ะ
ทำไมไม่เอาทิ้งขยะล่ะลูก
มันแรงไม่ไป
มันแรงมากเลย
หายใจไม่ออก
ไอ้ข้างบนมันหายใจไม่ค่อยออก
พาพี่ไปเล่นรถบัมนะโอเคไหม โอเคเปล่า
มันแกว่ง
พาพี่ไปเล่นรถบัมนะเออ
ขึ้นไปปุ๊บมันอยู่นี่เพิ่มเพิ่มเลยล่ะความแรงอีก
เออ เออเป็นไงล่ะเอาอีกรอบไหม
น้ำตาไหล
<laughs> มีอะไรเสียวกว่านี้อีกไหมอ่ะ
อันนี้แหละเสียวสุดแล้ว
อ๋อโอเค
แค่มองก็ไม่
เอาไปเล่นตัวอื่นกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ชน
ไปแล้วลำดับที่หนึ่งได้กับเบอร์หกตามมาติดติดด้วยเบอร์แปดเบอร์หนึ่งเบอร์สิบหก ทิ้งห่างตอนนี้ทิ้งห่างจากเบอร์ห้าเบอร์ห้าตามมาด้วยเบอร์เจ็ดกับเบอร์สิบสองนะครับลูคัสเป็นคนเชียร์ครับลูคัสเป็นคนเชียร์ ไปเราไปเครื่องเล่นกันต่อตัวอื
เล่น อันนี้เล่น่ไม่ได้แล้ว
น
แรง
คือตอนนี้เรากำลังจะออกจากดรีมเวิลด์นะครับเพราะว่า มันประมาณสี่โมงจะห้าโมงแล้วเพราะว่าห้าอ่าสวนสนุกจะปิดประมาณห้าโมงที่พาเด็กๆเล่นวันนี้ซื้อบัตรคนละหกร้อยบาทก็จะได้ตามนี้นะครับตัวบางบางอย่างอ่ะเขาปิดไปแล้วเราเล่นไม่ทันเนี่ยครับตัวที่ฉีกไปแล้วคือตัวที่เราขึ้นไปแล้วนะครับส่วนตัวที่ยังไม่ฉีกคือเราขึ้นไปไม่ทัน ส่วนลูคัสก็ อาการแบบนี้เลยง่วงแล้วโหเล่นตั้งแต่เที่ยง จนถึงช่วงเย็นเลย อืมเริ่มหมดแล้วเดี๋ยวหนูก็ง่วงนอนแล้วนะอีกสักหน่อยหนูก็จะ นอนหลับปุ๋ยอยู่ที่รถเลยนะครับสถานีต่อไป กระเช้าลอยฟ้า ต้องทำไม้เซลฟี่ยาวๆนี่ ไอ้ต้องไหม
เอ๊ะ ยังน่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัวหรอกนี่ข้างล่างก็จะเจอวิว เขาเล่นเครื่องเล่นกัน
เท่านี้ เท่าเท่านี้แหละตอนที่ขึ้นอันนั้นอ่ะ โอ้
เนี่ย คือนี่เพิ่งรู้นะครับว่าสวนสนุกดรีมเวิลด์ตอนนี้เขาใช้แบบ พลังงานไฟฟ้าแบบโซลาร์เซลล์ เนี่ยครับอยู่เต็มหลังคาเลย เพราะไม่งั้นถ้าไม่ใช้เนี่ยค่าไฟแพงแน่ๆ
กระโดดกระตักแล้ว
อ่าถึงสถานีนี้แล
เอามาถึงสถานีที่สอง้
วแล้วเราก็จะวนกลับไปที่เดิม อ้าว
โอ้ลมเย็นสุดๆไปเลย
บายบายอ่าสวนทางกันแล้ว สนุกไหมวันนี้สนุกไหมครับวันนี้สนุกไหม
สนุก
จะมาอีกเปล่า
มาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่มาทะเลแต่มาอันนี้
มาสวนสนุกอีกไหม
มา
พี่ปายมาสวนสนุกอีกไหม ถ้าอยากจะมาก็ต้องหาเงินมานะทีนี้นะมาเองนะถ้าโตแล้วนะ จะลงแล้ว อ่าถึงข้างล่างอย่างปลอดภัย อ่ะมาเปลี่ยนพากันมาเปลี่ยนที่ห้องน้ำเลย
แต่ถอดเสื้อเฉย
อ่าเดี๋ยวพี่ปายต้องไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำก่อนอ่ะถือ อ่าบัตร ขอบัตรหนึ่งครับพี่เด็กสองคน อันนี้จำกัดเวลาไหมครับ รอบละหนึ่งชั่วโมงนะ ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวนะถ้าเขาเรียกต้องมานะ โอเคนะนะอยู่ที่เดิมนะ อ่าเข้าไปเลย เจอกันที่สวนหย่อมนะ โอเค จบทริปกันแล้ววันนี้ จะกลับบ้านกัน พี่ไป อ่าวนคนในสามรอบเร็วๆ ถ้าไม่วนแสดงว่ามาไม่ถึงดรีมเวิลด์นะ
พูดอะไร
เดินเดินบน วิ่งบนวิ่งบน หนึ่งรอบ อ่า สองรอบ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเร็วๆ
ไปไปไป
สามรอบโอเค
ตัวเนี้ย
เอาตัวรวมเนี่ย
เป็นใบนี้นะคะ
อ่าเอาตัวรวมเนี่ยสวยดี
อันใบเท่าไหร่นะ
สามร้อยจ้ะลูกค้าเป็นสามมิติ
เป็นสามมิติใช่ไหมอืมที่ระลึกไปไว้ที่หน้าทีวี
อ๋อ
ใบนี้หนึ่งใบนะคะ ขอบคุณ
ไม่เอาเอาตัวนี้ลูกเอาตัวนี้เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้
เอาตัวนี้แหละ ตังอยู่ไหนเอาตังมาไหนตังหนูอยู่ไหน ฮะ แล้วหนูอยู่ไหน ยิงฟันหน่อยแล้วและตอนแรกเขาแค่ถ่ายรูปเฉยๆแต่เท่าที่ดูก็คือเขาแค่ปริ้นรูปออกไปแล้วก็ไปสอดใส่แต่เรามาแล้วเราก็ต้องรับไปเป็นของที่ระลึกเพื่อที่จะรู้คัดโตมาแล้วหนูก็จะได้ดูว่าหนูมาดรีมเวิลด์แล้วไงครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย